สื่อเทพประทานพร เทวดาให้โชค องค์พระเมตตา กลลายมือกากบาท สื่อที่จะเปิดชะตาเป็นเศรษฐี ล้อเล่นไม่ได้ สี่หูห้าตาให้โชค การทำนายดวงนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้ลายมือเป็นกฎเกณฑ์ และเป็นการเปิดไพ่ยิปซีเพื่อสื่อถึงองค์เทพต่างๆ ดวงชะตาของท่านไม่ธรรมดาเลยจริงๆ คนลายมือกากบาท ย้ำนะครับ ตรงกลางหัวใจ ตรงกลางฝ่ามือนี่แหละ ดูกันง่ายๆ ต้องเป็นลายมือกากบาท ไม่ใช่ลายมือตัด ไม่ใช่ลายมือที่เฉียด ขั้น กลาง แหว่ง สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ไม่ใช่เด็ดขาด ต้องเป็นลายมือกากบาท และลายมือกากบาทในที่นี้จะต้องเป็นลายมือกากบาทที่เล็ก และชัด ไม่ใช่ลากหางยาว สื่อที่ท่านจะได้รับ บ่งบอกได้เลย ท่านเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชค คนที่เคยหยามเหยียด เหยียดหยามท่านเอาไว้ บอกว่าดวงชะตาฉันไม่ประสบความสำเร็จ ไม่รุ่งโรจน์ เป็นคนที่ทำอะไรไม่ได้เรื่อง แน่นอนอยู่แล้วครับ ไม่ใช่คนลายมือกากบาททุกคนที่จะประสบความสำเร็จ แต่ว่าท่านจะต้องเปิด เปิดดวงตา เปิดจักระ เปิดพลังเร้นลับ สิ่งเร้นลับที่อยู่ในตัวท่านออกมา ถ้าท่านไม่เปิด ท่านก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆแหละ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง บางคนอาจจะบอกว่าผมหกสิบแล้ว ไม่เห็นดีเลย คนลายมือกากบาท คุณใช่ลายมือกากบาทหรือเปล่า จากดวงชะตาของคนลายมือกากบาท จะต้องเฮง จะต้องรวย จะต้องปัง เป็นไปได้ แต่ว่าก็เป็นส่วนหนึ่ง ไม่เสมอไป จริงๆแล้วเราจะต้องดูจากเส้นชีวิต เส้นวาสนา เส้นอุปถัมภ์ เส้นโชคลาภ เส้นมหาเสน่ห์ ดูจากโดยรวมในลายมือ ไม่ใช่เพียงแค่ลายมือกากบาทจะบ่งบอกได้ทุกอย่าง แต่การทำนายดวงนี้ดวงชะตาของคนลายมือกากบาท เป็นการเปิดไพ่ ดวงชะตาบ่งบอกได้เลย สี่หูห้าตาจะให้โชคท่าน ท่านจะรับทรัพย์รวยโชคเป็นมหาเศรษฐี ดวงชะตาเป็นไปได้อย่างมากที่จะเป็นไปได้ด้วยดี ความรุ่งโรจน์ความเป็นประสบความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับตัวท่าน จริงๆแล้วจะต้องดูจากเหตุการณ์จากเบญจลักษณ์ เบญจลักษณ์บนใบหน้าของท่านนั่นเองครับตาหูคิ้วจมูกปากดูโดยรวมไม่ใช่ดูแค่ลายมือกากบาท แต่บางทีลายมือกากบาทมันก็ระบุบนใบหน้าตาของคุณได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าหน้าตาของคุณจะมีสง่าราศี มีคิ้วที่เชิดสวยงามไม่เป็นไม้กวาดมากเกินไป คนที่มีคิ้วเป็นไม้กวาดบ่งบอกว่าบุคคลคนนี้เอาแต่ใจใช้เงินเก่ง เป็นไม้กวาดท่านก็คงคิดถึงภาพไม้กวาดนะ หางคิ้วมันจะดกขึ้น และจะแหวกออกไปเป็นไม้กวาดนั่นเองครับผม เพราะฉะนั้นจริงๆเราจะต้องดูจากดวงโดยรวม แต่ลักษณะ ดวงชะตาของคุณบ่งบอกได้เลยว่าคนลายมือกากบาทดวงล้อเล่นไม่ได้ บางคนอาจจะดูถูกว่า ทำอะไรแล้วไม่เห็นสำเร็จไม่เห็นมีอะไรโดดเด่นให้ดูไหนบอกว่าลายมือกากบาทจะเจ๋งไง บอกได้เลยครับ พอถึงเวลาบุญกุศลหนุนนำท่านจะรับทรัพย์รวยโชคเป็นมหาเศรษฐี สื่อเทพจะเปิดดวงชะตาเป็นเศรษฐีแปลว่าอะไรครับ ฟังคำให้ชัดๆนะครับสื่อเทพจะเปิดดวงชะตาเป็นเศรษฐี แปลว่าท่านควรที่จะมีวัตถุมงคลที่เกี่ยวกับสื่อเทพ หนุนนำทำให้ดวงชะตาท่านเปิดเป็นเศรษฐีนั่นเองครับ คนลายมือกากบาท เคล็ดลับเคล็ดวิธีคือจะต้องมีให้เทพเปิดพลังให้แก่ท่าน ท่านควรมีวัตถุมงคลใส่ไว้ที่ตัว อาจจะเป็นปีเสีย อาจจะเป็นสี่หูห้าตาอาจจะเป็นพระนารายณ์ องค์พระพิฆเนศ องค์พระปิยมหาราช องค์พ่อรอห้า ถ้าท่านทำเกี่ยวกับ ค้าขายร้านอาหาร ของกินนะครับ ต้องมีพระปิยมหาราชกราบไหว้ไว้แล้วจะเจริญรุ่งเรือง ดวงชะตาของท่านดูเหมือนจะธรรมดา แต่บางคนก็สื่อถึงพลังตัวเองนะ สื่อถึงว่าตัวเองไม่ธรรมดา มีพลังซ่อนเร้น รู้สึกสัมผัสอะไรบางอย่าง สัมผัสอย่างไร เรามาฟังกันครับ อย่างเช่นท่านเดินไปสถานที่ที่รู้สึกว่าตรงนี้ไม่ถูกต้องเป็นที่อับโคจร บุคคลคนอื่นเขาไม่เข้ามากันอย่างเช่นอะไรครับที่เผาศพ ฮวงซุย สุสาน หรือไปที่วัดโดยที่คนไม่ค่อยไปตรงนี้กัน ไปกราบไหว้สถานที่นี้กันเพราะว่ามันมีเรื่องราวลึกลับท่านจะรู้สึกขนลุกขนพองไปทั้งตัวแล้วจะห้ามคนอื่นไม่ให้เข้าไป แต่ห้ามได้ที่ไหนครับ ก็แล้วแต่ดวงชะตาของแล้วแล้วแต่แต่ละคน คุณอาจจะเป็นคนมีเซนส์ทางด้านนี้สูงมากๆแต่แน่นอนว่าถ้าไม่มีอะไรเสริมดวงชะตาเข้าไปแล้วไม่มีอะไรเปิดจักระให้ท่านแล้ว เขาเรียกเปิดตาให้แก่ท่าน ท่านก็ไม่รู้สึกอะไร ไม่รู้สึกอะไรหรอกนะครับถึงแม้จะมีก็เก็บพลังเอาไว้อย่างนั้นแหละครับ เพราะฉะนั้นท่านควรมีองค์เทพไว้บูชาพกติดตัวสื่อจะเปิดชะตาเป็นเศรษฐีให้แก่ท่าน ท่านจะรับทรัพย์รวยโชค ควรที่จะมี นารายณ์ทรงครุฑ นารายณ์พลิกแผ่นดิน ของดีๆต่างๆพกติดตัวไว้รับรองดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์ประสมเร็จเตรียมตัวรับทรัพย์เป็นมหาเศรษฐีได้เลยครับ ดวงชะตาของท่าน จะต้องให้สื่อเทพต่างๆประทานโชคให้แก่ท่าน ท่านจะรับทรัพย์รวยโชคแล้วท่านจะได้บอกว่า เป็นยังไงล่ะ ล้อเล่นกับคนลายมือกากบาทได้ไหม แน่นอนครับ บางคนอาจจะไม่เชื่อเรื่องราวว่าลายมือกากบาทนี่นะ จะเป็นลายมือที่ประธานาธิบดีคนยศใหญ่โตเขาเป็นกัน ผมก็เห็นบางคนน่ะเป็นพ่อค้าธรรมดานี่แหละ เป็น security ก็คือเป็นยามนี่แหละครับก็ลายมือกากบาท มันแน่นอนครับ คนลายมือกากบาทไม่ได้ระบุว่าจะต้องร่ำรวย แต่ว่าระบุว่าเป็นคนนี้เป็นคนมีเซนส์ และจะต้องมีสื่อเทพเปิดชะตาให้แก่ท่าน ท่านจะเป็นเศรษฐี สี่หูห้าตาจะให้โชค ดวงชะตาท่านจะรับทรัพย์เป็น security แต่เป็นคนมีเซนส์แรง เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณเป็นคนที่เลือกดวงชะตาของคุณเอง เป็นคนที่เลือกอาชีพของคุณเองบางคนจะเป็นพ่อค้าเพราะว่าสิ่งที่ท่านเป็นเป็นคนที่ชอบ ไม่ใช่แปลว่ากากบาท จะต้องเป็นอาชีพต้องมาระบุว่าเป็นอาชีพนี้เท่านั้น เป็นอาชีพอะไรก็ได้ครับเป็นพ่อค้าก็ได้ คนที่เป็น security เป็นยาม ก็เป็นคนใจนักเลงอยากเป็นทหาร อยากเป็นตำรวจ แต่ว่า โอกาสยังไม่มาก็เลยอยากจะเป็นในหน้าที่ตำแหน่งที่คุณอยากจะเป็น อยากจะสู้กับผู้ร้ายบุคคล ลักษณะนี้บ่งบอกได้เลยว่ากากบาทใจถึง มันมีนะครับกากบาทใจถึงกับกากบาทใจขี้ขลาด กากบาทใจขี้ขลาดเป็นอย่างไร จริงๆเราต้องดูจากโดยรวมนะครับดูจากโงเ่เฮงฮวงจุ้ย นะครับดูจากเนินพฤหัสอังคารพุธพฤหัสนะครับด้านตรงนิ้วก้อยคือพฤหัสจับดูว่าเนินตรงนี้มันนุ่มไหมเนียนไหมมันสำคัญ นะครับผม ถ้าบุคคลคนนี้ เป็นคนท่านบอกว่าคนลายมือกากบาทเป็นคนขี้ขลาด นะครับ บุคคลคนนี้จริงๆแล้วไม่ได้ขี้ขลาดนะ หมอซันบอกให้ฟังก่อนไม่ได้ขี้ขลาด แต่ว่าเป็นคนไม่อยากจะต่อสู้สู้รบกับใคร สู้ด้วยปัญญานั่นเองครับ แต่ว่าต้องระบุแยกกัน เราจะดูกันตรงที่ไหนเราดูตรงที่มือนิ่มหรือมือด้านนี่แหละ นะครับ บางทีมือสากนะครับผมแต่ว่าสากในระดับผู้ชายนี่คือว่าสากแต่ว่ามันเนียนนะ นะครับท่านอาจจะงงว่าทำไมหมอดูบางคน แฟนของเราไปดูดวงนะครับเขาเอามือลูบ เนินต่างๆของแฟนเรามันคิดอะไรหรือเปล่าเนี่ยไอ้หมอดูคนเนี้ยนะครับมันสัมผัสมือของแฟนเราเนี่ยนะครับเยอะขนาดนั้นเยอะเกินไปหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นการดูลายมือเนี่ยมันต้องลูบสัมผัสเข้าไปครับผมมันถึงจะรู้ ดูลักษณะนิ้ว ว่ามีรอยโบมีรอยบุ๋มนะครับมีบุญวาสนาหรือเปล่าหัวโตเปล่าหัวโตนี่มาเป็นคนมีบุญวาสนานี่ เออ ดูดีนะเนี่ย อนาคตถึงเกณฑ์เท่าไหร่จะร่ำรวยจะบ่งบอกออกมาจากดวงเส้นชีวิตเลย เส้นหัวใจกับเส้นชีวิตตัดกัน ชัดเจนอย่างมากบ่งบอกได้ออกมาเลยเลยนะครับ โอเคครับขอให้ท่านพบกับความสุขความเจริญอย่าลืมหาองค์เทพพบติดตัวไว้สักหนึ่งองค์ ดวงตาจะท่านจะแช่มชื่นมีความสุขราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ